สวัสดีครับ วันนี้มาใหม่เคสนะครับ อันนี้ Samsung Tab S6 Lite นะครับ ก็คือปัญหาคือชาร์จไม่เข้านะครับ มันจะอยู่ประมาณนี้ค้างอยู่ที่เท่าไหร่ก็เท่านั้นเลย แล้วก็นะชาร์จใหม่ก็จะขึ้นประมาณ 3 วัตต์ถึง 5 วัตต์ แล้วก็ค้างอยู่อย่างเงี้ยครับ แบตก็ไม่ขึ้น ทุกอย่างค้างอยู่อย่างนี้เลย ไม่ชาร์จไม่เข้านะครับ แต่ว่าตัวแท็บเล็ตยังใช้งานได้ปกติอยู่นะ เดี๋ยวมาดูกันซ่อมไง เรียบร้อยไปหนึ่งตัวนะครับ ส่งงาน อันนี้แท็บ S6 Lite นะครับ อาการชาร์จไม่เข้าตอนนี้ นี่ ไม่แน่ใจเห็นหรือเปล่า ชาร์จเข้าแล้วนะครับ นี่ชาร์จ PD 10 fast charge 15 วัตต์ ก็ใครมีพวกแท็บเล็ตนะครับ อย่างแท็บ S6 Lite ตัวเนี้ยแล้วมีอาการชาร์จไม่เข้าซ่อมได้นะครับ